เป็นมีดใช้งานแต่ก็เปิดคมมาในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับ คมนี่ชุบแข็งมาอย่างดีครับ ท่านใดที่เอาไว้เดินป่านี่ได้เลยนะครับ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับ ครับสำหรับมีดที่ท่านเห็นอยู่นี่คือมีดหัวตัดเหล็กผานไถนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปรีวิวตัวเต็มของมีดหัวตัดเหล็กผานไถตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้แจ้งอัปเดตว่ามีของเข้ามานะครับ ครับเดี๋ยวรายละเอียดและสเปคอะไรต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสำหรับมีดหัวตัดตัวนี้นะครับ วัสดุทำจากเหล็กผานรถไถนะครับเป็นงานตีขึ้นรูปร้อนนะครับมีการทิ้งผิวไฟตรงนี้นะครับไว้นะครับ เป็นงานทรงดิบๆเถื่อนๆเลยนะครับ ท่านใดนะครับชอบงานดิบๆอย่างนี้นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ เหมาะเป็นมีดพกมีดเดินป่ามีดใช้งานอยู่กับบ้านก็ได้นะครับ สารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ วัดจากส่วนใบใบมีดครับ จนถึงโคนใบมีดยาว สิบ นิ้วนะครับหมายยาวตลอดเล่มอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับ สันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ สันนี่หนาปึกๆเลยนะครับ ท่านใดชอบมีดสันหนาๆใช้ได้เลยนะครับ สารพัดประโยชน์จริงครับ ตรงนี้สวยงามด้ามนะครับ ก็จะทำจากด้ามไม้แดงนะครับ กลึงขึ้นรูปมาครับ ให้ลายไม้ที่สวยงามนะครับ มีคอห่วงตรงนี้นะครับล็อกกระชับแน่นนะครับ ส่วนตรงนี้ท่านไม่ต้องกลัวมีดหลุดนะครับ เพราะเขาได้ใช้กาวอีพ็อกซี่อุดตรงนี้มานะครับทำให้ตัวมีดกับด้ามครับแน่นกระชับไม่หลุดนะครับ ในส่วนของที่ตัวใบมีดนะครับ ก็มีการทิ้งผิวไฟไว้ด้านครึ่งบนใบมีดครับ ด้านล่างก็จะเป็นปัดขาวมาเปิดคมเรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานอาจจะมีริ้วรอยแบบนี้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รอยสนิมนะครับ เป็นริ้วรอยอาจจะเกิดจากการสีหรือการตีอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นมีดงานทำมือครับด้วยราคาเท่านี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคการใช้งานผมว่าพี่ๆลูกค้าหลายโฟกัสที่คุณภาพและการใช้งานของมีดดีกว่าครับ อย่างบางเล่มก็จะมีนะครับ อย่างเล่มนี้ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ท่านใดครับชอบงานสายดิบๆดุๆนะครับ งานเข้าป่า ท่านใดแบบกำลังมองหามีดเข้าป่าที่ คิดว่าแบบเอาไปเล่มเดียวแล้วใช้แล้วจบ ผมก็จะแนะนำมีดทรงนี้กับอีกทรงหัวบัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันบ้างนะครับ ในส่วนของซองมีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซองหนังตัดนะครับเป็นงานอรัญญิกนี่เลยนะครับ เป็นซองหนังตัดนะครับ มีการเดินตะเข็บมานะครับเลาะมือสวยงามเลยครับ มีการย้ำหมุดมาเพิ่มความแข็งแรงนะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นหนึ่งตัวล็อกครับ เป็นเป๊กกระดุมนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะสามารถร้อยเข็มขัดได้ครับ ท่านใดที่จะเอาไว้เดินป่าก็สามารถร้อยเข็มขัดกางเกงได้เลยนะครับ นี่ครับ ซองนี่ก็แข็งๆไม่ต้องกลัวขาดเลยครับ ซองนี่หนาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใส่ซองแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ พอใส่ซองแล้วก็จะสวยงามนี้เลยนะครับ ไม่ลื่นหลุดเลยครับ กระชับพอดีเลยนะนี่ครับ ท่านใดที่จะไว้พกเดินป่านะครับ หรือติดบ้านติดรถไว้ใช้งานตัดมงตัดไม้อะไรทั่วไปสามารถใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูคมของมีดนี้กันดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีดหัวตัดเหล็กผานไถนี้ครับ ดูครับว่าความคมจะคมแค่ไหนครับ มาลองปัดขีดกระดาษดูกันเลยนะครับ โอ้หวานเจี๊ยบนะครับนี่ครับ เป็นมีดใช้งานแต่ก็เปิดคมมาในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับคมนี่ชุบแข็งมาอย่างดีครับท่านใดที่เอาไว้เดินป่านี่ได้เลยนะครับอีกทีนะครับ โอ้คมเขาหวานดีจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดหัวตัดเหล็กผานไถรุ่นนี้นะครับมีดนี้เหมาะกับงานอะไรนะครับเหมาะกับงานเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนนะครับอ่าเป็นมีดสารพัดประโยชน์นะครับท่านใดที่กำลังมองหามีดเดินป่าที่กะจะใช้แบบเล่มเดียวจบครบเลยครับมีดนี้นะครับค่อนข้างตอบโจทย์นะครับใช้ได้สารพัดนะครับคมนี่สามารถใช้ฟันตัดหั่นปัดเฉือนได้ครับสันนี่ใช้ทุบได้นะครับปลายนี่สามารถใช้ขุดดินยามฉุกเฉินได้นะครับหรือจะติดบ้านติดรถเอาไว้ใช้งานไว้ป้องกันตัวอะไรก็ได้นะครับคมนี่เปิดมาอย่างน่าพอใจเลยนะครับในส่วนของทรงหัวบัวก็มีของเข้ามาเช่นกันนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับชื่นชอบทรงหัวบัวครับสามารถไปดูได้คลิปตัวเต็มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับท่านใดครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อและได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับสนนราคาเพียงเล่มละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับและย้ำเตือนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าท่านกดติดตามแล้วแต่ท่านไม่ได้กดกระดิ่งจะไม่แจ้งเตือนนะครับให้กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆนะครับสำหรับวันนี้ทางผมก็ต้องขอตัวลาและกราบขอบพระคุณทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ